ไป บ๊ายบายครับ FC ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามโปรยสลามาตลอดครับ จัดไป
สวัสดีครับ FC ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พรานโป๊ยสายล่าว่าสิย่างปลาทูสดครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดกับ เมนูหลากหลายครับพี่น้อง จัดไป
สวัสดีครับ FC ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พรานโป๊ยสายล่าก็ว่าสิเอาปลาทูสดมาย่างครับพี่น้อง ย่างแบบแซ่บๆครับปลาทูสดซื้อมาจากตลาดครับพี่น้องมื้อนี้เมนู ย่างปลาทูสดให้ลูกๆครับพี่น้อง จัดไปครับ พรานโป๊ยก็สิเอาไปเตรียมย่างครับ
อาก้อยทำอะไร อาก้อยทำอะไรเหรอ พ่อเหรอ
โอ้โห เด็กดื้อมาทำไม โอ้โห หอมแก้มฉันหน่อยแล้ว จัดไปครับวันนี้ร้านมาหยอก โอ้ ก็เอาปลาทูย่างครับพี่น้อง สุดยอด เป็นตาแสบบ่พี่น้อง ย่างปลาทู ครับ ย่างแบบแซ่บๆครับพี่น้อง จัดไป เรียบร้อยครับพี่น้อง FC ครับ ครับพี่น้องก็ปล่อยไว้ประมาณสัก10 นาที ก็ ปลาทูคงสิสุกครับพี่น้องก็รอไปสักพักหนึ่งครับมึงภาพบรรยากาศ สุดยอดครับพี่น้อง ย่างปลาทูครับพี่น้อง ย่างปลาทูสด จิ้มน้ำจิ้มครับพี่น้อง แบบแซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง จัดไป ปิ้นแล้วพี่น้อง ว้าย ปิ้นเรียบร้อยครับพี่น้องบ่ต้องให้มัน ไหม้แห้งหรอกพี่น้องแล้วมันสิดำครับพี่น้อง อย่าลืมมาแซ่บกับพรานโป๊ยสายล่าครับวันนี้เมนูปลาทูย่างปลาทูสดย่างแล้วก็ กับข้าวอีกอย่างหนึ่งก็สิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง แบบง่ายๆ สุดยอดพี่น้องเอ้ยวันนี้ อันนี้ครบ คอเป็ดย่างครับพี่น้องแล้วก็
ไปตรงที่ไหน
ปลาส้มครับพี่น้อง
ไปตรงทีวี
น้ำพริกปลาร้าครับพี่น้อง จัดไปครับ คั่นเวลาครับพี่น้องก็พรานโป๊ยก็จะได้ต้ม หมากอันนี้ครับต้มผักครับพี่น้อง ต้มผักก่อนคั่นเวลาครับซ้ำปลาสิสุกครับพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยนึง ใส่เกลือมัน คล้ายๆเค็มๆนะครับพี่น้อง จัดไปครับผม เมนูแบบ สุดยอดเมนูประจำบ้านแล้วพี่น้อง อาหารนี่ก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยตาแสบให้ผสมครับ แล้วก็คอเป็ดครับพี่น้องกล้องเอาจะแสงจ้าแน่นอนนึงครับพี่น้องก็มันอาจจะแนมแบบเรืองๆคล้ายๆอบขมิ้นครับพี่น้องแล้วก็ น้ำพริกปลาร้าครับพี่น้อง ครับ แล้วรอสักพักหนึ่งก็ให้ น้ำเดือดครับผักก็จะได้สุกครับพี่น้อง จัดไปครับ ไก่สิสุกแล้วพี่น้อง ครับ ประมาณสัก10 นาทีกับ15 นาทีก็สุกแล้วพี่น้อง ไหน ปันปัน ไปไหน ครับพี่น้องครัวของพรานโป๊ยก็สิหกแน่นอนนึงพี่น้องคือสายโสดครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายหรอกครับพี่น้อง เนี่ยครัวของพรานโป๊ยครับ
อ้าวหนูนี่
ปิดไปก่อน ครัวของพรานโป๊ยก็ง่ายๆครับพี่น้อง มันจะกัดกวดกดเรียบร้อยทำ กับข้าวเรียบร้อยก็สิเช็ดถูเนี่ยนิดนึงนะพอแล้วพี่น้อง จัดไป นี่ครับพี่น้องรอให้มันเดือดพี่น้อง ประมาณสัก15 นาที10 นาทีก็คงสิเดือดสุกแล้วพี่น้องจัดไป ครับ FC ครับพี่น้องก็ตำพริกได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปจิ้มคอเป็ดย่างครับพี่น้อง โอ้คอเป็ดตุ๋นเหรอพี่น้องว่าพิษโอ้ยเบาเผาโพดพี่น้อง คอเขาเอาเป็ดมาตุ๋นครับพี่น้องเฮ้ยมันแซ่บอยู่พี่น้องคอเป็ดครับพี่น้อง แล้วก็น้ำพริกรสเด็ดครับพี่น้องแล้วก็ น้ำพริกปลาร้าครับ แล้วปลาส้มครับพี่น้องปลานิลครับพี่น้อง แซ่บนะพี่น้องปลานิล แซ่บหลายครับพี่น้องจัดไป นี่ผักพี่น้องเอ้ย เดือดแล้ว ปล่อยไว้จัก 10 นาทีพี่น้อง ให้มันสุกก่อน ให้มันสุกผักก่อนพี่น้อง มาเบิ่ง ปลาทูก็สุกแล้วพี่น้อง รอสักพักหนึ่งพี่น้อง แล้วพรานโป๊ยก็สิเอาปลาทูไว้ใส่ในถ้วยครับพี่น้อง จัดไป ครับผม ก็พรานโป๊ยก็ได้ปลาทูสดก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันใกล้ๆ ปลาทูสดครับพี่น้อง ก็ผักก็ได้สุกพอเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วครับ ไอห่วยๆ แล้วพี่น้อง ครับ อันนี้เมนูนี่ก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วพี่น้อง จัดไป ครับผม FC ครับ วันนี้ก็เมนูก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับ อันนี้ก็ย่างปลาทูสดครับพี่น้อง แล้วก็คอเป็ดย่างครับ คอเป็ดตุ๋นครับพี่น้อง แล้วก็ปลาส้มครับพี่น้อง แล้วก็น้ำพริกกับพริกปลาร้า ผักต้มครับพี่น้อง สุดยอด จัดไป บ๊ายบายครับ FC ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ติดตาม